นี่แหละครับพี่ๆลูกเพจเรื่องมันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับเข้าใจบ่ครับ <laughs> ก็คือเรื่องที่ผมสิเว้าให้ฟังนะครับพ่อผมนะครับขับรถจากขอนแก่นไปฮอดระยองแป๊บเดียวครับออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้าฮอดระยองบ่ายสามแม่ครับแม่ผมจับ จี พี เอส เบิ่งป๊าดพ่อผมบ่ได้ขับรถเอาได้ครับบินเอา <laughs> พอแต่โทรถามเนาะเธอขับรถเร็วบ่บ่ได้เร็วได้ล่ะก็ขับปกติถ้าเบิ่งเดี๋ยวใบสั่งก็มาบ้านมีลูกเพจหลายคนถามฉันเข้ามาถามฉันบอกครั้งได้ได้หญิงว่าแอปแอปเนี่ยเฮ็ดจังใดแบบว่ามันคือมีแอปแอปนี่แอปติดตามน่ะนะเอาจริงๆถ้าผู้ใดใช้ iPhone สิรู้ดีว่ามันสิมีแอปอันนี้เพราะว่ามันสิขึ้นว่า iPhone ของฉันโอบ่แม่นเว้าผิดมันสิขึ้นแอปสีเขียวว่าค้นหาของฉันแต่ว่าก็มีหลายคนถามว่าแล้ว Android มีบ่ Android นะสิมีมั้งแต่ฉันก็บ่รู้คือกันเป็นหยังคือได้มีติดตามกันแบบนี้ติกะตะกี้นั่นแหละแต่ฉันไปปองแปงดูๆน่ะอ้ายก่อนแก้วก่อนคำเอาไว้เถอะเบิ่งฉันว่าพิกัดฉันยังอยู่หม่องเก่าบ่สินะ <laughs> เด็กชายโตตุนมื้อนี้ยามมื้อเช้าก็นอนดีดีคือเก่าแต่ว่าตกบ่ายบัดนี้นอนทีละสิบนาทีแล้วก็นอนแล้วก็เล่นแล้วก็นอนแล้วก็เล่นอยู่สิแม่แม่ก็เลยบอกว่าอ่ะคันซั่นก็บ่ต้องนอนคันบ่ต้องนอนยามมื้อแลงก็งอแงคือเก่ากะยาค่ะชินแล้วลูกสาวคนเดียวพี่สาวคนโตก็เลิกเรียนมาแม่นบ่บาดที่นี่นั่งไปเรียนในตลาดแม่นบ่หญิงสัวสิมาก็เกือบห้าโมงแล้วหมู่ที่เรียนอยู่นำบ้านน่ะเขาก็เลิกเรียนแต่บ่ายสามเขามาลัดถาเอาอยู่หน้าเฮียนตั้งแต่โดนๆลงรถเอาไม่ฉันลิ้นพันกันเขามาถาตั้งแต่โดนๆพอตะลงรถรับส่งเนาะฟ้าวแล่นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นนำหมู่ฉันก็เลยบอกว่าค่ะซั่นให้ส่งการบ้านครูก่อนเพราะว่าการบ้านครูมื้อนี้ก็คือนับหนึ่งถึงร้อยเป็นภาษาจีนเพิ่นก็ฟ้าวส่งเลยเด้ฟ้าวแล่นจับโทรศัพท์แม่มาอัดแล้วก็ฟ้าวฟังไปเล่นนำหมู่โอ้ยอีนี่จะเป็นมักเล่นมักหมู่คือแม่มันซะ <laughs> ตกแลงมาแม่นบ่ช่วงหกโมงกว่าดินแดนก็ยากอีกแล้วแม่ย่าก็ทำการปราบค่ะมื้อนี้ <laughs> แล้วก็ให้ฉันไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินมื้อนี้ฉันเข้าครัวเฮ็ดแนวกินแนวกินคือหยังว่าตีกับผัดผักค่ะผัดผักต่างๆผักย่างต่างหยาก็สิมีข้าวโพดอ่อนผักกาดกวางตุ้งแครอทแค่นี้ล่ะเฮาเน้นผักแล้วก็ใส่หมูจัก สองสามตอนก็พอ <laughs> แล้วก็ทอดไข่ดาวสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหน่วยบ่แม่นแค่สี่หน่วยค่ะโอ้ยยายนี่จะเป็นเว้าไปมั่วไปทั่วไปทีบเนาะเออรักดอกจึงหยอกเล่น <laughs> แล้วก็มาอุ่นแกงหน่ออ้อยที่เหลือมื้อเช้านั่นล่ะแล้วก็พากันมานั่งกินข้าวสามคนคือเก่าหญิงฉันสิบอกความอุจุอาจารย์ในการขายครีมของฉันอีกให้เธอฟังมันก็เป็นเวลาตีหนึ่งอีกแล้วค่ะเวลาตีหนึ่งที่ตื่นสะลืมสะลือมาปั๊มนมแม่นบ่ลูกค้าทักมาซื้อครีมบาทที่นี่โอนเงินเรียบร้อยแล้วแบบว่าเซ็ตใหญ่เลยได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นลูกค้าก็ส่งสลิปท่านได้ขอที่อยู่เบอร์โทรซ้ำเอาบัดนี้บล็อกลูกค้าค่ะ แล้วบัดที่นี่ใดๆคือก็คือความสะลืมสะลือน่ะหญิงหาปุ่มปลดบล็อกบ่พอได้ไปบอกก่อนแก้วก่อนคำให้เฮ็ดให้จัดการค่ะโอ้ยจะแม่นเนาะลูกค้าก็เป็นลูกเพจก็เป็นแฟนตัวยงเนาะเพิ่นวางได้ฮู้บ่ข่อยว่ายายนี่ต้องเซ่อนอนแน่เลยแม่นหญิงฉันขอโทษหลายๆ <laughs> แล้วลูกเพจผู้นี้เพิ่นวางได้ฮู้บ่เพิ่นแซวนะบางที่มิจฉาชีพบ่ได้มาในคาบใดดอกมาในคาบยายดุดนี่ล่ะเอาหญิงเธอเข้าใจฉันแน่ฉันนอนหน่อยแต่ว่านางก็บ่ได้คิดอีหยังหลายดอกว่าเพราะว่าหยังตินางสั่งซื้อครีมฉันเป็นรอบที่สองที่สามแล้วจังซี่นะนางก็คงสิคิดว่าบ่แม่นมิตรดอก <laughs> และนี่อีเอยคนโตหญิงล่าสุดตอนที่พ่อเพิ่นซื้อจักรยานให้แม่นบ่ตอนนี้นะถีบสองขาได้แล้วค่ะนางก็เลยมันบัดนี้โชว์ว่าสันตื่นแต่ตีห้าไปขี่จักรยานเงือดไหลแล้วใดๆคือตอนไปซื้อแม่นบ่เอาตะลอซี่ขามาบัดนี้ลืมเอาขาตั้งมาแต่ก็บ่แม่นลืมดอกเพราะว่าร้านค้าเพิ่นขายให้ร้อยห้าสิบไอ้ก้อนแก้วก้อนคำบ่เอาแล้วบัดนี้ถ้าบ่เอาลูกสาวมึงถอดสองล้อออกแล้วสิได้ขาตั้งใส่ตั้งเอาบัดนี้ <laughs> น้องมิวก็ว่าเด้นั่นถ้าถอดสองล้อออกแล้วหนูสิตั้งขาตั้งแค่ใดบัดนี้เอาพอเพิ่นวางได้ฮู้บ่เอาจอดพิงไว้นำเคียงหัวนั่นน่ะพะนะว่าเอาบักอันนี้แม่ <laughs> กับข้าวเช้านี่แม่ยายฉันก็สิแกงเห็ดขอนขาวเห็ดขอนขาวมาแต่ไสตีซื้อมาจากตึกค่ะเออฉันสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังก็มีลูกเพจหลายคนเนาะเวลาฉันบอกว่าไปร้านค้าแล้วฉันสิมักเว้าคำว่าไปตึกแหมเอาจริงๆฉันก็ติดเว้าคำนี้แต่ใดแต่ไรได้หญิงแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าบ่ได้ยินคำนี้แบบว่าโดนแล้วเป็นสิบ ยี่สิบปีคำว่าตึกน่ะเออเนาะแม่นอยู่บางคนเขาก็บ่เว้าแล้วเด้ <laughs> แต่ฉันติดแหมฉันสิบ่ค่อยเว้าคำว่าร้านค้าเด้ฉันสิเว้าแต่คำว่าตึกขนาดน้องมิวยังว่าเลยว่าแม่อะไรคือไปตึกว่าซั่นว่าฉันก็เลยบอกว่าอ๋อไปตึกคือไปร้านค้านางว่าในหูบอกไปร้านค้าก็ว่าไปร้านค้าแม่จะพูดว่าไปตึกทำไมพะนะว่าฉันก็บ่รู้คือกันแสดงว่าคนสมัยเก่าเขาเจ้าคิดว่าร้านค้ามันเป็นตึกสองชั้นจังซี่หรือเปล่าเพิ่นก็เลยคิดว่าไปตึกจังซี่นะมื้อนี้ก็นางซับเปลี่ยนกันกินข้าวคือเก่าเพราะว่าอีกผู้นึงก็ได้ไปเอาตัวตุ้นก็คือแม่ย่าฉันนี่เองเลยนี่ค่ะคอนเซปต์นมต้องสี่หน้าเท่านั้นจังสิรับได้ค่ะ <laughs>